หากมีโอกาสผมอยากจะมาบรรยายเรื่องโครงสร้างค่าจ้างเงินเดือนแบบยืดหยุ่นให้ทุกท่านด้วยท่านจะได้เห็นแบบต่างๆของที่อื่นนะครับรวมทั้งการที่เราจะเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์เนี่ยหัวข้อวันนี้เนี่ยที่ท่านผอ.สุวิทย์กับท่านรองผู้ว่าแล้วก็ท่านสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเนี่ยท่านหัวหน้าเนี่ยนะครับรังสรรค์งานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากประเด็นของภาครัฐและมาจากประเด็นของการที่ทุกท่านเนี่ยต้องการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมโดยเฉพาะเรื่องของระบบทวิภาคีกับระบบไตรภาคีที่ดี เราเน้นเรื่องสามร้อยบาทนะครับตรงนี้เลยผมอยากจะฝากทุกท่านว่าไปสำรวจ engagement ในสถานประกอบการท่านนะครับอะไรบ้างที่มีดีอยู่แล้วอะไรบ้างที่ยังไม่มีปรับเปลี่ยน หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความสะดวกสบายหรือไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยเนี่ยนะครับผมยินดีจะเป็นตัวกลางประสานให้นะครับ อยากจะให้เอาโมเดลนี้ไปใช้นะครับ เอ่อทุกท่านครับ ความสำเร็จผลของงานเนี่ยมันอยู่ที่องค์ประกอบเหล่านี้ครับ องค์การใดที่ยังไม่มีระบบสมรรถนะก็รีบทำซะ องค์การใดที่ยังไม่มีระดับผลงานที่ดีพอ นะครับกับเรื่องของระบบระบบคุณธรรมกับการสร้างคุณภาพชีวิตเนี่ย ผมอยากให้รีบทำนะฮะเพราะมันจะเป็นความยั่งยืนให้กับทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำต่อไปนี้เนี่ยเป็นเป็น มันเป็นเรื่องที่ เอาหลักธรรมชาติขององค์การมาทำท่านเข้าไปดูข้อมูลของกพรนะฮะ มันจะมีคำว่า เอช อาร์ Scorecard อยู่ น่าสนใจมากเลยฮะน่าเอามาประยุกต์ใช้ พวก เค พี โอ เค พี ไอ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แม้แต่ผมเขียนเองเนี่ยเอามาประยุกต์นะฮะอย่าเอาไปทำรุ่นเหตุผลก็คือหนึ่งอาจจะไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกับองค์กรของท่าน แม้แต่เรื่องตัวค่าจ้างด้วยนะครับผมขอฝากนิดเดียวแล้วก็พยายามประยุกต์นะครับว่าบุคลากรในองค์การท่านเนี่ยมีความสำคัญมากเลยกับการที่ท่านจะต้องผลักดันให้คนเหล่านี้เขามีความสุข แล้วท่านนะฮะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งเลยนะครับ อาจารย์มีบริบทเยอะมากเลยซึ่งจะเป็นเรื่องที่ได้ข้อมูลกลับมาในนามของสถาบันต่างๆหลากหลายนะครับ มีแง่มุมนิดหนึ่งฮะ สำหรับข้อมูลที่จะแบ่งปันตัวนี้ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ข้อมูลที่ผมมีมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องนี้ เอ่อของแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรที่ผมจะบรรยายไม่เหมือนกันนะครับต้องกราบประทานโทษนิดหนึ่งเพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้ได้เอาไปใช้จริงๆนะครับผมค้างเรื่องนี้อยู่ ผมค้างเรื่องนี้อยู่ครับ อีกนิดเดียวนะครับตอนนี้เวลา สิบสี่จุดห้าสี่ แล้วนะฮะเดี๋ยวทราบว่าตอนช่วงช่วงเอ่อ ต่อไปเนี่ยจะมีการเสวนาโดยที่คงมีคำถามแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผอ.สุวิทย์ยังอยู่นะฮะแล้วก็ท่านอาจจะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็ท่านท่านหัวหน้าด้วยนะครับเอ่อทุกท่านครับ ท่านเห็นไหมฮะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องกรอบนี้ มันมีตั้งแต่เรื่อง Happy Body Happy Heart Happy Lab Happy Brain Happy Soul Happy เรื่อง Money เรื่อง Family เรื่อง Society อันนี้เอง โครงการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การของจังหวัดโคราชเราเนี่ยนะฮะก็มีท่านดรนุชนะครับมีท่านสมศักดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาเราเนี่ยเป็นประธานดำเนินการเรื่องนี้มีท่านอาจารย์อภิชาติด้วยนะครับท่านสร้างกรอบความสุขลองเข้าไปดูนะครับอีสาน Society เว็บไซต์นะครับ อีสาน โซไซตี้ ดอท คอม ท่านก็เห็นองค์การต้นแบบเต็มเลยฮะในโคราช เห็นไหมครับเราคือเครือข่ายท่านไม่ต้องไปหาผมถึงปทุมธานีกรุงเทพหรือนนทบุรีหรอกครับเลยเมื่อเรามีสิ่งดีอยู่ในโคราชแล้วใช้ในโคราชให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมประชาสัมพันธ์ผ่านไปให้เลยนะครับแล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในองค์การของท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ นะครับแล้วเรื่องที่เราคุยกันในนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Happy Money ทราบว่าได้มีการจัดเรื่อง Happy Money ไปแล้วสองครั้งก็คือเรื่องค่าจ้างเนี่ยแหละครับจัดที่ วี วัน ผมจำได้ แต่เมื่อคืนนี้ ถ้าเกิดคุณแหม่มไม่บอกผมให้พักที่เนี่ยผมก็จะไปพัก วี วัน แต่พอเออเออผมไปเปิดดูข่าวว่า วี วัน กำลังมีเรื่องพอดีกำลังจับบุคลากรที่ไปสอบตำรวจใช่ไหมครับผมก็เลยไม่ไปพักนะไม่ใช่ วี วัน ไม่ดี วี วัน ดีมากเลยแต่เอิญกลัวอยู่ฮะกลัวกลัวว่าเอ๊ะผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปรับเงินตำรวจก็หรือเปล่าในการสมัครนะครับอันนี้ล้อเล่นนะนะครับทุกท่านครับเมื่อกี้ผมทิ้งค้างเรื่องนี้ คนนี้เป็นคนคนนึงน่าสนใจมากนะครับเป็นคนที่เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะลินคอล์นเนี่ยเป็นคนบอกว่าทุกคนต้องการเรียนรู้แต่ก็ต้องการความสนุกเพลิดเพลินในการเรียนรู้นั้นด้วย วันนี้ทำไมผมพยายามจะเอานั่นเอานี่มาประยุกต์เข้าหาทุกท่านวันนั้นอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่คุยเรื่องค่าจ้างเลยทำไมอาจารย์ไม่คุยเรื่องเงินเดือนเลยไม่คุยเรื่องการปรับตัวเลยอันนี้แหละครับเป็นเรื่องการปรับตัวที่ทุกท่านต้องเอาไปใช้ แล้วไอ้เรื่องของเอกสารนะครับท่านหอบไปเลยฮะท่านมีโอกาสหอบจากผมไปเท่าไหร่ท่านเอาไปให้หมดเลยนะครับขอโทษนะฮะไม่ทราบว่าท่านมีแฟลชไดรฟ์หรือเปล่าครับทุกท่านมีไหม มีไหมครับ มีใช่ไหมครับ เอ่อของผมตัวนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กิก เอาไปทั้งหมดเลยนะ ผมให้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นๆนะทั้งในและต่างประเทศค่าจ้างค่าจ้างผมมีเต็มเลยนะครับแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วปัญหาได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่เราจะมีโอกาสไปสัมผัสอย่างเงี้ยมันน้อยนะครับทุกท่านครับลินคอล์นก็พูดไว้เนี่ยที่ผมที่ผมทิ้งท้ายไว้เนี่ยมีตัวเนี้ยครับ ท่านครับเอาไปใช้สิครับ ผมอยากให้ท่านจะไปสร้างแรงบันดาลใจเป็นผู้นำแล้วไปหาคนเหล่านี้เกิดขึ้นหลักการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีพอแล้วก็วิธีการสร้างอารมณ์ขันนะฮะ อารมณ์ขันนะครับถ้าเราไปทำนะครับมีช่วงการพักเบรกมีการจัดกิจกรรมมีการตอบข้อซักถามมีการท่องหรือการพูดต่อนะครับยืดหยุ่นยืดยืดเส้นยืดสาย อันนี้คือทุกครั้งในการจัดกิจกรรมในสถานประกอบการท่านโดยเฉพาะเรื่องเทรนเนอร์หรือทำอะไรก็แล้วแต่ท่านยึดหลักนี้ไว้เลยนะครับยังใช้ได้อยู่ นะครับอันนี้มาจากเดลคาร์เนกี้รู้จักไหมครับสถาบันฝึกพัฒนาบุคลากรที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ แล้วก็ ทำให้หัวเราะ เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นเสียงหัวเราะนะครับสำคัญยิ่งเลยสำหรับคนที่จะมาสื่อสารกับทุกท่านเนี่ยอันนี้สำคัญแล้วท่านจะต้องเป็นนักสื่อสารทั้งหัวหน้างานผู้บัญชาท่านจะต้องหัวเราะเป็น นะครับยังไม่พอครับ หลักการของระบบนี้ในการที่จะถ่ายทอดลงไปได้โดยเฉพาะเรื่องของการแนะนำเรื่องค่าจ้างเนี่ย ค่าจ้างเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดในงาน เอช อาร์ ผมใช้ศาสตร์นี้ในการผสมผสานประยุกต์ในการถ่ายทอดเขาบอกที่ลงทุนน้อยมากและได้คุ้มค่า มากที่สุดก็คือเรื่องของทำให้ผู้ฟังหัวเราะ เป็นเรื่องใหญ่นะมันทำยังไง เขาบอกหัวเราะขบขันไม่ใช่หัวเราะเยาะเย้ยวิทยากรนะ มันก็มีประเด็นนี้อีกนะฮะและยังไม่พอนะครับกรอบที่เขาวางไว้เห็นไหมฮะมันมีระดับขั้นตอนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่วิทยากรคนใดนะฮะที่มาบรรยายท่านเนี่ย นะครับหรือตัวท่านเองเนี่ย หากท่านทำระดับหนึ่งได้ทำให้เกิดอารมณ์ขันได้นะครับนี่หนึ่งหนึ่งข้อนะสองครับตลก ท่านนึกออกนะท่านชอบแบบไหนนะครับสามครับ ทะลึ่ง นะครับสี่ครับสัปดน แล้วก็ห้าลามก ท่านต้องเป็นคนนี้นะครับ นักพูดในที่สาธารณะไม่ควรลงมาให้ต่ำกว่าชั้นที่สอง นะฮะอย่าลามกอย่าสัปดนอย่าทะลึ่งนะครับเต็มที่ก็แค่อารมณ์ขันกับตลกนิดหน่อยพอ ให้มีสาระ อันนี้เห็นไหมครับมันเป็นศิลปะการจัดการกระบวนการการถ่ายทอดระบบ trainer coaching ครับ โอเคไหมครับ อันนี้นะประโยชน์ของอารมณ์ขันที่มีอายุยืนสุขภาพจิตใจดีมีมิตรมากยากเป็นง่ายผ่อนคลายบรรยากาศแล้วก็ทำให้ผู้อื่นมีความสุข เรื่องค่าจ้างวันนี้เนี่ยนะครับเรียนทุกท่านนะครับเป็นเรื่องยากมาก ที่จะทำให้ทุกท่านมีความพอใจประทับใจสูงสุดเพราะผมรู้ว่าตอนนี้มีคำถามมโหฬารเลยแล้วเชื่อว่าภาคต่อไปนั้นจะมีเรื่องการตอบข้อซักถามผมยินดีครับฟลอร์นี้ต่อไปเนี่ยจะมีมานั่งเสวนาร่วมกันคงจะสนุกแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคำตอบอาจจะเป็นคำตอบอีกมุมหนึ่งผมเป็นนักวิชาการอิสระนะครับแล้วก็จะขอตอบทั้งการเป็นนักวิชาการอิสระด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นชีวิตลูกจ้างด้วยอาจจะผสมผสานในการตอบโดยที่มีหลายท่านเข้ามาร่วมแบ่งปันด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมมีหลากหลายเลยแล้วก็อยากสำหรับจบตอนนี้สำหรับของผมนะ ยืนยันครับว่าข้อมูลทุกอย่างนั้นยังต้องการจะให้อยู่ทั้งหมดนะครับ แต่อยากจะฝากเรื่องนี้นิดนึงก็คือตราบใดที่เราเป็นประชาชนคนไทยนะครับ ตราบใดที่เรามีความรักสมัครสมานสามัคคีต่อกันและกันเนี่ยนะครับ ผมจะทิ้งท้ายเรื่องนี้ไว้นิดหนึ่งได้ไหมครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นท่านพิธีกรครับหนึ่งนาทีครับ คงเคยเห็นแล้วแต่อยากจะออกนิดนิดหนึ่ง ขอซาวเสียงนิดหนึ่งครับ อาจารย์ขอโทษนะครับรู้สึกเสียงไม่มาครับมันจะมีต้องมีเสียงพูดครับ อ่ะโอเคงั้นอาจารย์ขอเก็บไว้ตอนช่วงสุดท้ นะผมตัดเออผมเปลี่ยนไฟล์ให้คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการบริหารเวลา เราทบทวนนะครับว่าทุกท่านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยอายุก็แตกต่างกัน ถ้าเราคำนวณนะครับว่าเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันสักกี่วินาทีกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับสำหรับคนที่ท่านรัก ผมขออนุญาตนะครับผมเองมีครอบครัวผมว่าผมเก่งกว่าท่านเรื่องหนึ่งเรื่องอื่นผมไม่เก่งนะ เพราะผมมีบุตรทั้งหมดเจ็ดคน ผมกล้าท้านะผมมีบุตรด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน ผมว่าผมเก่งเรื่องนี้เรื่องอื่นไม่เก่ง นะครับนั่นคือผมจะต้องนำความรักที่ผมมีต่อไปนี้เนี่ยเพื่อให้ลูกของผมให้ครอบครัวของผมให้สังคมที่ผมอยู่ให้ประเทศชาติของผมอยู่และสำคัญยิ่งคือทั้งหมดตรงนี้เป็นครอบครัวของผมด้วยนะครับผมจะใช้เวลาทั้งหมดที่ผมมีในชีวิตผมนะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับคนนครราชสีมาให้กับผู้นำทุกท่านให้กับบุคลากรที่นี่ทั้งหมดเลยนะด้วยความยินดีและต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้าแรงงานจังหวัดนะครับคุณแหม่มนะฮะท่านท่านผอ.สุวิทย์นะครับท่านรองผู้ว่าด้วยแล้วก็สำคัญยิ่งคือพวกเราทุกคนนะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยผมขอจบไปตรงนี้ก่อนแล้วท่านท่านไหนต้องการจะมีข้อซักถามนั้นคงจะเป็นช่วงต่อไปนะครับกินเวลาทุกท่านมาเยอะเลยนะครับสัญญานะครับว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะอยู่โคราชนะครับขอเป็นคนโคราชสักคนนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
ค่ะท่านอาจารย์ยังอยู่กับเราต่อนะคะ